มันถึงเวลาแล้วในการไล่ล่าซอมบี้โอเคครับมาตอนนี้ครับผมพร้อมแล้วดู skill ของผมอย่างแน่นน่ะ skill base แบบเกือบเต็มหลอดอะแล้วก็ skill aim ของผมครับตอนนี้ระดับ3แล้ว แล้วก็ warehouse จะแปลกๆไปหน่อย safe zone ของผมอะเพราะว่าตอนนี้ผมขยาย land ครับนี่ safe zone มาอยู่ตรงนี้หน้าห้าง วันนี้เราจะไปทำภารกิจ1 vs 100 กันก็คือไปบวกในห้าง ตรงนี้กันตอนนี้ผมทำ warehouse safe zone ขึ้นมาอีกที่นึงก็คือตรงนี้ครับอันนี้ผม mark ผิดใช่ไหมชึบลบไปก่อน ตัวนี้ mark ผิด ผมทำ safe zone ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกที่หนึ่งครับเป็นเหมือนกับ safe zone นอกเมืองบายพาสเดี๋ยวผมพาไปดูมันไม่ได้แบบละเอียดไง เพราะผมยังหาที่ปั๊มน้ำไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องหาที่ปั๊มน้ำก่อนแล้วก็ยึดตรงนี้เป็น safe zone อีกที่หนึ่ง เอาไอ้พวกรางมาปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอารถมากั้นไม่ให้ซอมบี้เข้าข้างหลังเราจะสามารถนอนได้แล้วก็ห้องน้ำยังใช้งานไม่ได้มันต้องเอาตัวปั๊มมาครับเนี่ย ผมสร้างตัวกรองน้ำฝนข้างนอกแล้วแต่มันยังไม่ได้ปั๊มไงมันต้องปั๊มอีกรอบเพื่อให้ระบบมันทำงานครับห้องน้ำถึงจะใช้งานได้แล้วก็เริ่มสร้างตรงนี้เป็น safe zone อีกที่หนึ่ง safe zone ข้างในเมืองผมอะน่าจะ 100% complete แล้วครับเดี๋ยวพาไปดู part หลังๆแล้วกันเพราะตอนนี้เราอยู่ ที่1เดือน7วัน ประมาณ37วันครับยังไม่เข้า50วันไงก็เลยยังไม่พาไปดู safe zone หลักของผมอะ safe zone หลักของผมมาเสร็จแล้วแต่ใน part นี้ผมจะพาไปไอ้นี่กันครับ เคลียร์100 vs 100 ตัวก่อน เนี่ยผมก็จะทำประมาณนี้ครับ ใช้แบบง่ายๆเลยก็คือเอารถมากั้นเป็นเหมือนกับว่า barrier พื้นฐานมันจะคานเข้ามาได้นั่นแหละแต่ก็ไม่สำคัญไงเพราะเดี๋ยวผมก็ทำไอ้นั่นปิดอยู่ดี ตรงนี้มันหาไม้ได้ง่ายครับถ้าคนจะทำ safe zone แบบอีก land หนึ่งนะข้างบนน่ะมันจะมีเหมือนกับว่าร้านฮาร์ดแวร์ ที่ข้างหลังร้านจะมีเหมือนกับว่าไม้มีอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถยกมาได้เลยไม่ต้องไปตัดไม้ไกลๆครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ปิดรอบๆด้านก่อนไอ้ร้านหนังสือข้างหลังร้านผมจะเอาไม้เอาลังไปปิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันเข้าข้างหลังร้านได้เวลาเราหาของหรือเข้าห้องน้ำเราก็เข้าทางนี้ได้ครับ อันนี้ก็เป็น safe zone แหล่ง2ของผมไปลุยปืนที่ผมใช้มันจะเป็นตัวนี้เป็นของ mod นะ ทอมสัน ปืนนี้จะยิงได้ทีละนัดครับก็คือยิงปุ๊บ reload ยิงปุ๊บ reload แต่แรงกับ damage อ่ะมันสูงสุดแล้วของปืนนะผมก็เลยใช้ปืนนี้ไงแล้วก็ถ้าเขายิงอ่ะมีโอกาสที่มันจะ drop ไอ้นี่ครับกระสุนปลอกกระสุนเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถหาไอ้ gunpowder มาเพื่อ craft กระสุนของเขาได้แต่ผมมีสต็อกอยู่ มีกระสุนอยู่ข้างในอีกประมาณ8ครับ8ลังนะเราสามารถเอาตรงนั้นมาใช้ได้แล้วก็กระสุนในตัวตอนนี้มีทั้งหมด21นัด ไป เราจะเริ่มเคลียร์ห้างครับผมจะเคลียร์ใน land ตรงก่อน เพราะห้างมันน่าจะเกิน100ตัวเนาะ ตอนนี้ผมฆ่าไปแล้วทั้งหมด 1,840 ครับ ผมอยากทำ safe zone ตรงนี้เพิ่มไหม safe house safe house ไอ้ตรงนี้ก็คือแหล่งที่ผมพามา part ที่แล้วเนี่ย ไอ้ร้าน Windows ร้านวิดีโอที่เรามาเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยที่จริงผมสร้างทางนี้ก็ได้ครับ แต่ตรงนี้มันไม่มีอาหารไง เราก็เลยไม่มาอยู่ทางนี้ครับที่จริงผมจะมาอยู่ทางนี้แหละเพราะว่ามันติดห้างสุดเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นห้างแล้ว แต่ตรงนี้มันจะหาอาหารยากหน่อยครับ โอเคมานี่ก็คือแหล่งห้าง จอด แล้วก็วางไอ้นี่ไว้หน้าห้างเลย เพราะเราจะต้องเคลียร์100ตัวครับ Place item ชึบ ไม่ทัน ต้อง unpack ก่อน เดี๋ยวมันเยอะมันเยอะเรายังใช้ปืนไม่ได้ครับตอนนี้ พยายาม เอาตัวที่เราต้องเคลียร์ก่อน มา มันต้อง machete อะถ้า machete มันจะแบบไอ้นี่ไงได้เยอะกว่านี้ ผมไม่ถนัดไอ้นี้มันสั้นเห็นปะ3เอาข้างหน้าห้างครับแล้วเดี๋ยวข้างในห้างเดี๋ยวเรา เปิดประเด็น เฮ้ยกระเป๋าดีปะวะ ผมจะต้องฆ่าให้ได้ประมาณ 2,000 ปะถึงจะครบ100ตัว สบายพวกเนี้ยพูดเลย แต่มาเชเต้มาไอ้นี่ครับมันสั้นเนี่ยไม่ถนัดผมถนัดพวกกระบองอะไรอย่างเงี้ย พวกไม้เบสบอลอ่ะผมจะถนัดกว่าอันนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เขาถือไฟฉายในมือด้วยไอ้ซอมบี้ตัวนั้นนะ โอเคมาเราวางนี่ก่อน ไอ้กล่องกระสุนนะ เราจะได้เตรียมความพร้อมในการฝึก skill ปืน ผมอยากได้ skill ปืนอีกสัก1 skill เนี่ยแล้วก็วางไว้เรียบร้อยตรงนี้ มีทั้งหมด13เราสามารถมาเก็บได้แล้วก็เริ่มไปจัดไป อันนี้คือเลเวล3ของไอ้นั่นนะครับ aim ต้องยิงแล้วก็ reload ชับ ชับอย่างเงี้ย มันจะยิงได้ทีละนัดครับ นี่ขนาด aim ไกลเนาะมันต้อง aim 5เนาะ แล้วก็ reload ผมชอบปืนอย่างเงี้ยเท่ดี ไม่ทันไป มันต้องเป็น long range อ่ะเราต้องไปบนหลังคาครับแล้วก็ค่อยๆไอ้นี่ไง ค่อยๆตอดมันเฮ้ยชุดสวย ชุดทหารเลย ผมลืมเอาอาหารมาด้วยว่ะน่าจะเอาอาหารมากินด้วย ใครเขาเล่น Molotov กันยังไม่เล่นแล้วสมัยนี้ เขาเล่นปืน เยอะเยอะเยอะ โหข้างนอกห้างก็เกิน100ตัวแล้วมั้งเนี่ย มันจะ reload ช้าหน่อยครับแต่ความแรงมันเอาเรื่องนะ เราไปดูครับเราทำสถิติแล้วก็ได้ตอนนี้ผมฆ่าไปแล้วทั้งหมด 1,865 เราต้อง 1,965 ก็คือ100 ตัว Molotov ไปใช้ อย่าพยายามวิ่งเยอะมันหนัก ไม่ใช่หนักเราจะเหนื่อย ลากมาลากมา Molotov มันจะมีวิธีแบบฆ่าแบบ หมู่มากอยู่ ผมพาไปดูวิธี เดี๋ยวรถผมอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อรถอยู่ตรงนั้นโอเค ลากมันรวมมาก่อนครับแล้วก็เว้นประมาณ ช่วงหนึ่งอ่ะเนี่ยประมาณนี้แล้วก็เคลี้ยงไป มันจะระเบิดเดี๋ยวรอมันระเบิด ต่ำเห็นปะมันจะร่วงแบบดู ร่วงแบบเป็นแถบใหญ่เลยครับ วิธีนี้ก็คือเหมือนกับว่าใช้งาน Molotov ไหม ไม่ได้ยิงเลยวะอยากยิง เราก็ไปดูว่าเราฆ่าไปกี่ตัว10 ตัว30 ตัว เฮ้ยชุดสวย ฮะชุดอะไรวะเนี่ย ไปอย่างให้ โอเคไออาร์โมยังอยู่ แล้วก็ลากมันมารวมไฟก่อนเราเคลียร์หน้าห้างก่อน ตอนนี้นะ แล้วก็ฝึกกระสุนไปเรื่อยๆครับฝึก skill aim ไปเรื่อยๆ มันต้องวิ่งห่างแรงหนึ่งเนาะถึงจะสามารถยิงได้ ลากมารวมกันมันจะได้ตาย ครบๆพวกนาย เท่เดียว <laughs> ตัวละครผมอะ เวลาใช้ปืนแบบปืนเดียวอะ อย่าพยายามให้มันเข้าไปวิ่งเข้าไปข้างในครับไม่งั้นเดี๋ยวมันลากไฟไปไง เราก็พยายามอย่าโดนไฟด้วยโดนไฟนี่เจ็บกว่า โดน อย่างอื่นอีก เหนื่อยแล้วตัวละครผมอะ ไม่ทัน ขึ้นรถครับ เฮ้ยไม่ทัน ผิด step ผิด step อย่าให้มันมาลวกแล้ว ลากให้มาตรงไฟเนี่ย น่าจะดีสุดเนาะ พยายามอย่าเข้าใกล้มันเกินไป เพราะเดี๋ยวเราจะโดนไฟลวกไง โดนไฟลวกอันตรายโคตร เขาเหนื่อยเหนื่อยมันโอกาสตีมันยากไง ไม่ทัน โอ้ยดีนะหลบฟับฟับ หลบทันพอดี โอเคมันเยอะอยู่ให้มันอ้อมเลยใกล้ๆรถอ่ะมันจะได้ตายง่ายๆผมลืมเอาอาหารมา ให้มันติดไฟไปเรื่อยๆติดไฟไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวผมเริ่มแรงไกลแล้ว แรงอย่างนี้มันยากมันดูยาก เราจะขึ้นรถไม่ได้ไง โอเคมา แรงไกลแรงไกลโอเคเรียบร้อยขึ้นรถ รถต้องปลอดภัยครับ คือรถต้องใช้งานได้นะ ถ้าเอารถไม่ดีมาอันตรายพยายามทำให้รถดีไว้ก่อน โอเค ที่เหลือก็คือรอเคลียร์รอเคลียร์ อย่าเอารถชนครับเพราะรถชนเราจะไม่ได้ไอ้ตรงนี้ achievement ในการฆ่าไง เหลือ40ตัว ดูมัน กลุ่มใหญ่ จะเอารถเหยียบมันพยายามถอยถอยทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย ให้ไฟมันลวกมันตาย แล้วก็พยายามอย่าให้ซอมบี้มันไปที่อื่น เพราะเดี๋ยวมันเหมือนกับว่ามันจะไปติดข้างในแล้วเราจะเข้าไปสำรวจไม่ได้ครับ ถอยทีละนิดทีละนิดเนี่ยอย่างเงี้ย ตึ๊บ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 ให้ซอมบี้มันตามเรามาแล้วก็ให้ไฟลวกมันอย่างเงี้ย เล่นอย่างเงี้ยเอา เพราะถ้าซอมบี้มาตีรถเรารถเราก็พังไง ลากลากอย่างเงี้ยเอาทีละนิดทีละนิด อ้อมไป ถ้าเรา skill ไอ้พวกนั้นอะมาไอ้พวกอาวุธระยะใกล้ยังไม่เยอะผมว่าพยายามหารถดีๆสักคันนะแล้วก็ใช้ step Molotov เอาครับ เพราะว่าถ้าเรา skill ยังน้อยอยู่อะเราจะตีมันยากนะ ผมได้ยินเสียงมันร่วงกันระนาวแล้ว กระสุนปืนยังอยู่ตรงนี้เลย เหลือประมาณ30อ๋ออันนี้มันไม่ขึ้นเนาะถ้าเราใช้ Molotov แล้วไฟลวกมันอะมันไม่ขึ้นว่ะ มันไม่ขึ้นว่าเราฆ่าเท่าไหร่ เสียดายว่ะ ผมไม่ได้เอาอาหารมาด้วยเนี่ยหิวข้าว หมดแล้วโอ้สบาย easy เราเป็นสายล่าแล้วตอนนี้ผมอะ เราไม่ได้สายหนีพวกมันแล้ว ประมาณ30-20ตัว ชนมันรถผมพัง กลุ่มหนึ่ง68ใช่ไหมเมื่อกี้1,800 68บ้าไม่ขึ้นครับเราต้องตีมันให้มันตายไง Molotov มันไม่สามารถที่จะทำ achievement เราได้ก็เสียดาย ไม่อยากเข้าใกล้ไฟ อันตรายโคตร ฮะ70 1,873อะ14ตัว เหลืออีก30 to go ไอ้นั่นผมพังมั้งวะน่ะ ยังอยู่ตรงนั้นครับโอเคไปเรากลับไปกินข้าวกัน อันนี้มันคือการเรียกแขกที่ง่ายที่สุดก็คือใช้ปืนนี่แหละดูดิ เสียดายมันไม่ขึ้นในนั่นเนาะ ขึ้นว่าเรากำจัด ล่าค่าหัวไปเท่าไหร่โคตรเสียดายเลย แล้วก็ทำไมผมถึงมาอยู่ warehouse ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ครับมันจะใกล้ไงเนี่ย มันจะใกล้ที่สุดและใกล้ห้างที่สุดแล้ว ผมถึงแล้วเนี่ย warehouse safe zone ที่ผมทำอ่ะถึงแล้วเห็นปะ ถ้าเราจะเคลียร์อะไรอะครับพยายามทำพื้นที่ที่ปลอดภัยอะใกล้ๆพื้นที่นั้นเหมือนผมต้องการจะเคลียร์ห้างอย่างนี้ใช่ไหมผมก็จะไปอยู่ตรงนั้นทำนองเนี้ย โอเค เนี่ยไอเนี้ยคือปลอกกระสุน เก็บไว้ทำไอ้นั่นได้ถ้าเราเจอ gunpowder นะเรียบร้อยแต่ผมขอกินข้าวก่อน ผมมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนกับคลังอาหารเราเลยครับ มีน้ำส้มมีกระป๋องอาหารเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมจะไปอยู่ใกล้ๆห้างอะไรแต่มันไม่มีร้านอาหารไงผมก็เลยมาอยู่ตรงนี้แทน เราจะได้อยู่ได้แบบยาวๆเคลียร์ไปได้เรื่อยๆ เก็บค่าหัวไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ จึ๊บ แล้วก็นอนก่อนแล้วแต่พรุ่งนี้ผมพาไปอีกรอบ เราต้องเอาให้ได้ 1,900 ตัว น้ำมันไม่เข้าอ่ะก็เสียดาย ผมทำเครื่องกรองน้ำฝนแล้วนะแต่มันไม่เข้ามันต้องเอาตัวปั๊มมาดูดก่อนครับ เอาตัวฟรีวะ ตัวฟรีตัวฟรี มันจะมีหลังร้านมันจะมีเหมือนกับว่าไอเนี่ยแหละทุกที่เลย อันนี้ก็มีหลังร้านก็จะมีเหมือนกับว่า ห้องน้ำ โอ้แต่มันมืดตึบเลย sorry นะมืดไปหน่อย instinct ห้องน้ำ ต้องเอา generator อีกอันครับ <laughs> จะได้ตสว่างไง โอเคเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวผมขอนอนก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปอีกรอบนึงจะต้องเก็บให้ได้ทั้งหมด 2,000 ตัวนะ ใน part นี้เราจะมาทำ achievement 1 vs 100 กัน ใน part นี้ครับจัดไปขอไปนอนก่อนครับตอนนี้ มาพร้อมวันใหม่พร้อมบวกพร้อมบวกพร้อมลุยเดี๋ยวผมเอาอาหารไปด้วย <laughs> เดี๋ยวหิวข้าวตอนแบบกำลังบวกบวกอยู่เอาไปสัก2ป๋อง ทูน่าเนี่ย โอเค ผมจะต้องเคลียร์ไอ้นั่นให้ได้ครับ land หน้าเพราะ land หน้ามันจะมีเหมือนกับร้านอาวุธแต่ผมพาไปดูถ้าเคลียร์เสร็จแล้ว เอาตัวฟรี4ตัว จัดไปดิพวกนาย เนี่ยเห็นปะถ้าเราใช้รถเป็นไอ้นั่น barrier มันจะคานเข้ามาได้ครับ เราต้องทำไม้ปิดอีกรอบนึงอ่ะมันจะไม่สามารถไอ้นี่ได้แล้วทำอะไรได้แล้วไง อย่างนี้มันยังเข้ามาได้อยู่ มันยังคานเข้ามาได้อยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยชุดนักบินว่ะ คือถ้าไม่อยากให้มันคานเข้ามาก็ทำรถแบบ จอดเอาหน้าออกอ่ะ เนี่ยทำอย่างเงี้ยทำเหมือนรถคันสุดท้ายผมเนี่ยสีฟ้าเนี่ย ก็คือใช้อย่างเงี้ยครับมันจะคานแบบยากหน่อย ถ้าอยากให้ perfect 100% ก็คือต้องเอาไม้อะมาตอกให้เป็น รั้วไง เราก็จะสามารถที่จะเหมือนกับว่ากันซอมบี้ได้ 100% แล้วทางนี้นะ แต่ทีนี้มันกว้างครับผมขี้เกียจคุม พื้นที่มันใหญ่ ถ้ามันเล็กเหมือน warehouse ที่ผมทำอ่ะ safe zone อ่ะผมก็จะทำอยู่หรอกพื้นที่มันใหญ่เกิน ขี้เกียจทำอ่ะ ภารกิจวันนี้ 1,900 ตัว เมื่อวาน ศึกเมื่อวานเราเดือด เสียดายมันไม่ขึ้น achievement ผมเนาะเดี๋ยวนะไอ้นั่นผมเหลือเท่าไหร่วะ กระสุนนะ13 นัด ไป เปี้ยงให้ แล้วก็ออกมา โอ้ไม่โดนมันใส่ชุดอะไรของมันวะน่ะ ผมใช้ปืนแค่เรียกมันออกมาครับ เพราะว่าผมไม่อยากเข้าไปในห้างไงในห้างมันเล่นยาก ผมแค่เรียกแขกออกมาเฉยๆ แล้วก็มันมากระสับมันทีละหน่อยทีละหน่อยนะ ปืนมันเหมือนกับว่าเป็นไอ้นี่เฉยๆครับเป็นอุปกรณ์เรียกเสียงเฉยๆ ทำเสียงดังอ่ะให้ซอมบี้มันกระจายมาใกล้ๆเราแค่นั้น มานาย ครับ อยากได้ไอ้นั่นเนาะกระบองอ่ะ แล้วพอถ้าเรายิงทันเราค่อยฝึก skill ปืนไป ไปอย่างนี้ครับ ไม่แม่นเลย aim ยังน้อย aim ยังน้อย มันก็จะมาตามเสียงปืนที่เราเรียกแขกมาผมใช้คำว่า ยิงปืนเป็นการเรียกแขกระวังข้างหลังหนู เฮ้ยชุดสวยน่ะ ยิ่งเล่นในเมืองยิ่งมันเนาะ พูดเลย เพราะยิงทีแม่งมากัน สี่มุมเมืองอะ เยอะอยู่เยอะอยู่แก๊งนี้เยอะอยู่ ทุกสารทิศเลย Molotov ผมหมดแล้วด้วยดิ Molotov จะมีในร้านอ่ะเยอะอยู่ แก๊งหนึ่ง กลัวที่ไหนอะ ตัวละครนี้เขาเล่นแบบเหมือนกับว่าเข้ามือของผมแล้วพูดเลย เล่นโคตรเก่ง ถ้าเล่นดีๆอ่ะเขาเก่งมากไง20เหรออ๋อ30 40นู่น โอ้ผมน่าจะเอา Molotov อีกอันนะน่าจะมัน แต่ Molotov มันไม่ได้นี่เนาะเสียดาย 1,900แล้วโอเคภารกิจ100ตัวผมทำสำเร็จ สบายสบายครับสบายสบาย สบายสบายพูดเลย100ตัวของเราผ่านไปได้ด้วยดี เหนื่อยแล้ววะ มันยังเยอะอยู่เลย เหนื่อยเขาจะโอกาสติดยากไงติดเคียแล้วก็ถ้าเขากลัวครับเนี่ยถ้ามันขึ้น panic อย่างเงี้ย Extreme Panic อ่ะ เขาจะตียากครับเหมือนกับตี critical ยากเพราะเขากลัวจัดอย่างเงี้ย ถ้าคนที่บิวตัวละครดีๆอ่ะเอา panic อ่ะ เหมือนกับว่า brave อ่ะความกล้าหาญอ่ะมันจะมี skill ตัวละครอันหนึ่ง brave ไอตัวนั้นอ่ะเขาจะไม่กลัวแล้วเขาจะตี critical ติดง่ายไงทำนองนี้ครับถ้าคนอยากจะเล่นแบบบวกซอมบี้เยอะๆอย่างงี้นะ โอเคผมลากแล้ว เอาได้100ตัวแล้วก็คือภารกิจเราผ่านครับ เปียง ไม่ร่วงวะ ต้อง aim สัก8เนาะ aim สักเต็มหลอดอะน่าจะโหด ไม่ร่วงอะปะ ในห้างมาเรื่อยๆเราจะเคลียร์ในห้างมันยากครับ <laughs> ผมไม่อยากเข้าไปในห้างผมจะอย่างเงี้ยแหละใช้ step นี้มันต้องมี Molotov อันหนึ่ง ร่วงไปหนึ่ง จะมีร้าน Molotov อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะ ร่วงหนึ่ง ไปขึ้นรถ เขาเหนื่อยแล้วเขาเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ภารกิจ100ตัวกันเราก็ผ่านแล้วก็ถือว่าผ่านได้ด้วยดี ไป เรียบร้อยครับเราก็ทำภารกิจ100ตัวได้เรียบร้อยโคตรง่ายเนาะ ผมว่ามันติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เราเอา Molotov เคลี้ยงมันตายเป็นกลุ่มขนาดนั้นนะ เราเคลียร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง มันจะมีร้านตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอแป๊บ มันจะมีร้านเหมือนกับว่าร้านทำ Molotov อยู่ตรงเนี้ย ข้างหน้าเราอะ10ตัวผมบวกได้อยู่ไม่ยาก อย่าให้เขาเหนื่อยก็พอ เนี่ยเห็นปะถ้ามันไม่ขึ้นเหมือนกับว่า panic อะ2ทีก็ร่วงเลย ฮะ ถ้าไม่มี panic อะตีโคตรแรง หมด easy มาอีกตัว ผมจะต้องเก็บ 100,000 ตัวให้ได้ ภารกิจของผมเนี่ย zombie killer เนี่ย100,000 ตัว น่าจะโหดเนาะ โอเคเรียบร้อยไม่มีมันต้องเป็นไอ้นั่นครับ นี่มันต้องเป็นตัวนี้โอเคเก็บให้หมดเลย อันนี้สามารถทำ Molotov ได้ไง Molotov มันต้องใช้อันนี้เท่านั้นแล้วก็ถ้าเราไม่มีเหมือนกับว่ายาไอ้นั่นอะ ยาฆ่าเชื้อเราก็ใช้ตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อทำไอ้นั่นได้นะ ทำ Band-Aid จะทำได้2อันก็คือ Molotov กับไอ้ตัวนี้นี่ไงทำตัวนี้ได้ครับเป็นเหมือนกับ Band-Aid รักษาโรคฆ่าเชื้อได้ทำนองนี้ไม่เอาจะทำ Molotov ทำสัก2อัน เอาไว้บวก จึ๊บเรียบร้อย โอเคอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราได้ตาม100ตัวแบบ easy เลย แบบง่ายๆเลยนะ โคตรสบายเนาะ เดี๋ยวหิวข้าวแล้วก็อยากเข้าห้องน้ำใช่ไหม 63% ยังไม่ต้องเข้าเอาไปเข้าที่บ้านก็ได้แต่ที่ safe zone หลักของเรา เตรียมพร้อมสู่100 วันกันครับตอนนี้ เขา ชิวๆแล้วก็ฝึก skill ปืนไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ skill ปืนมันเริ่มช้าแล้วครับถ้า M4 อ่ะเริ่มช้าแล้ว เราต้องหาปืนแบบดีๆมาสักอันหนึ่งแล้วก็มายิงเลย แล้วก็เปิด safe zone ใหม่ของผมตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไปดู map ตรงนี้ก็ทำ supply run ได้เหมือนกันถ้าคนที่ขยันมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ไป supply run ข้างๆก็คือห้างเลย แล้วก็ร้านไอ้พวกนั้นน่ะมีบึ้มเลย ร้านเหมือนกับว่าเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย ไปดูอีกรอบหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับบ้านครับแถบตรงเนี้ยมันจะเป็นร้านบ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะที่เราสามารถไปหา supply ได้หรือไปอยู่พักอาศัยเพิ่มเติมได้ มันจะเป็นบ้านน้อยไง ที่เราสามารถหา supply ตรงนี้ได้ ใครมันแห่ๆแล้ววะอ๋อมันอยู่ข้างใน ตอนนี้เนี่ยผมพังแล้วไงผมต้องหาเหมือนกับว่าเพิ่มแล้ว ต้องรีบบวกในห้างให้ทันนะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากดูวิดีโอนี้เต็มๆใน live Twitch ผมก็ live Twitch อยู่เรื่อยๆครับฝึก skill เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป้าหมายของผมอะก็คือ100วันของเกม3เดือน กับอีก10วัน เราก็จะอยู่ในเกมครบ100แล้ว โดยที่เราเหมือนกับว่าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราตายปุ๊บมันจะเหมือนกับว่า ไม่ continue ครับเราต้องเหมือนกับ new game เริ่มใหม่อย่างเดียวไปเริ่มวันที่0เนี่ยผมก็จะเล่นให้เขาไม่ตายแล้วก็อยู่ให้ครบ100วัน เป็น achievement ของตัวละครนี้ของผมครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้ามีอะไรสนใจเดี๋ยวผมพามาอีกทีนะ ตอนนี้ผมขอสร้าง warehouse ผมก่อน เนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยไม้บึ้มเลยเนี่ย ไม้แน่นๆเลยครับ14อัน ในรังอีก12อันไม่ต้องไปนั่งตัดเลยครับหอบไม้ตรงเนี้ยแล้วก็ไปแต่งบ้านเราอ่ะมีค้อนยักษ์ด้วยตรงนี้ เอาไปทุบบ้านเล่นได้อะไรแต่ผมหาตัวปั๊มไม่เจอวะ ไอ้ค้อนยักษ์ เอาไว้ทุบกำแพงระหว่างตึกอะไรอย่างเงี้ยได้ไงจาก warehouse ตัวเนี้ยมันจะมีร้าน supply ตรงเนี้ยที่เราสามารถมาค้นของได้ครับ วันนี้ ไปแล้วก็พอ100ตัวแบบ easy easy ไง แป๊บเดียวเองโคตรโหดแหละตัวละครนี้